ผมไปผัดสองครับก็จะเป็นช่วงปลายปีแล้วช่วงพฤศจิกผัดสองต้มต้มเท่าไหร่เออตอนนั้นจะเป็นต้มสามครับต้มสามมีผัดสองต้มสามเพราะว่าเดี๋ยวมันมันใ่จะได้คอไม่แห้งใช่ครับใช่เป็นดีเจทอล์กเนี่ยคุณคุณทอล์กมานานหรือยังน่าจะน่าจะปอหกครับตอนนั้นก็ปอหกผมก็ทอล์กแล้วคือคุณตั้งใจทอล์กเลยตั้งใจเลยผมตั้งใจเลยวันนั้นกลับมาจากโรงเรียนเข้าห้องน้าแล้วผมก็ทอล์กเลยครับ <Buff> Talk. ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับพบกับรายการ b u f ท t a l อรายการที่เราจะถอดสมองแล้วมาลองคุยกันครับสำหรับวันนี้อยู่กับปิมคงสวัสดีครับสวัสดีครับครับพี่เปิดรายการแบบนี้คนจะแบบไม่ค่อยสนใจหรือเปล่าอาจะจะนิ่งไปอะไรเงี้ยครับแต่มันเป็นสไตล์ของของรายการนะนนเราเราลอง เปลี่ยนไหมเราลองแบบเพิ่มดู Energy ครับคนดูจะได้รู้สึกว่าอ๋อมันดูแบบเบาไปใช่ใช่ครับมันมันไม่น่าติดตามใช่ครับมันมันควรการเปิดรายการมันควรแบบดังๆเปี้ยงๆเลยอ๋อมี Energy ใช่เราต้องเพิ่ม Energy เลยประมาณไหนลองทำให้ดูนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบัฟทอล์กอ๋อประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยครับตรงคําว่า รับต้องมีรอเรือด้วยต้องมีรับอย่างี้ด้วยต้องรับใช้ต้องกะนรอขอขออีกทีหนึ่งสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบับทอล์กอ๋อเมื่อกี้ตอนรับมีรอรอเรือแต่ไม่เมื่อกี้ไม่มีไม่มันเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นภาษาที่สามารถดิ้นได้อ๋อครับแต่เอเนอร์จีประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบับทอล์กใช่เลยครับแบบนี้เลยฮะ อ๋อต้องแบบนี้คือคนดูจะแตรู้สึกเขาจะรู้สึก <S <S แบบ energy รู้สึกว่าเขาสดชื่นเวลาเห็นหน้าเราเขาจะรู้สึกสดชื่นครับโอเคได้ครับอ,อย่างแรกเลยอยากถามก่อนว่าที่มาของชื่อปิมคุงเนี่ยมันมาจากอะไรครับมันต้องย้อนกลับไปโหวสมัยผมเด็กๆเลยครับชื่อผมก็คือชื่อปิมน,นี่แหละชื่อปิมใช่ครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยผมไปโรงเรียนครับแล้วก็ที่บ้านขายของ ขายของใช่ครับขายเป็นพวกอาหารเป็นแกงอะไรเงี้ยครับครับแล้วผมก็พกห่อหมกไปด้วยพกไปใส่กระเป๋าไปหรือไงครับใช่ครับเออผมมีมีในกระเป๋าด้วยแล้วก็มีตามกางเกงด้วยครับเพราะว่าเพื่อนชอบมาขอเพราะว่าอร่อยมากออยู่ตรงกางเกงใช่ครับแล้วแล้วยังไงครับแล้วคือด้วยตอนเด็กผมตัวเล็กอะครับก็โดนแกงบ่อยอะไรเงี้ยคนก็จะเอามือเข้ามาล้วงเข้ามาจับมาจับผิดเงี้ยครับกลายเป็นก็เลยเรียกผมว่าปิมตุงปิมตุงไปไหนก็ปิมตุ้ง ปริมตุ้งแลวอย่างนี้เราทําไงครับพอเขาเรียกปริมปิมตุงไม่ไม่ไม่โอเคอยู่แล้วครับก็พยายามบอกคนอื่นเลยไม่ใช่ปิมตุงนะเดินผ่านก็ปิมคุงปิมคุง่งเงี้ยเขาเล่าว่าปิมตุงปิมตุงใช่คือมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรือยังไงฮะปฏิเสธไม่ได้ครับเพราะว่าเขาจับไปแล้วเขาก็รู้ถึงขนาดมันก็มันผู้หญิงก็กลัวด้วยครับจับไปกี่กําโผครับเห็นเขาพูดกันนะครับเขาพูดกันสองกรรมสองกรรมนี้ยังโผล่เลย สองกำหัวโผล่โอ้โห oh. นี้ก็คือใช่มีมีโผม,มานี่ผมยังถือว่าก็ถือว่าตุงจริงั้งนั้นครับครับก็นี่แหละครับสําหรับคนที่อยากรู้ที่มาของชื่อปิมุงจริงจริงมาเนี่ยมาจากปมของเขาเลยครับตอนนี้คุณปิมมียอดยอดซับเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ7.9ครับกำลังจะเข้าแป oh, แล้วครับโอ้7.9ล้านแล้วทีนี้ช่องปิมพงที่ทำมากี่ปีแล้วครับ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดปีแล้วครับสิบเอ็ดปีพอๆกับซัมมันเนอร์วอลเลยอ๋อใช่ครับคือเติบโตมาพร้อมๆกันเติบโตมาด้วยกันคือมาพร้อมๆใกล้ๆกันเลยใช่ครับสิบเอ็ดปีเติบโตมากับสองร้อยล้านความทรงจําแห่งการประชนภัยครับละเกมมือถือนี้เนี่ยเป็นเกมมือถือยุคแรกเลยครับที่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนานครับโอ้กี่ปีแล้วครับสิบเอ็ดปีแล้วสิบเอ็ดปีแล้วแถมเขายังเอาใจผู้เล่นเก่าและใหม่ด้วยครับเป็นตอนไหนก็ตามทันครับอ๋อคือได้แบบทั้งแบบ ยุคเก่ายุคใหม่เล่นได้หมดเลยผู้เล่นใหม่ก็เข้ามาเล่นได้เพราะว่าเขาแจกของเยอะครับใส่ฟรีเล่นได้เลยและอัพเลเวลง่ายด้วยครับเติบโตไวครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีอัปเดตมีแพทบาลานอะไรย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเลยครับคือแบบเข้าไปเล่นช้าก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับช้าเลเวลไวใช่ใช่อัพเลเวลไวมากครับทุกวันนี้เล่นง่ายครับพร้อมคอนแลบเนี่ยมาแบบจูใจเลยนะครับและยิ่งปีนี้11สิบเอ็ดปีเนี่ยแจกหนักจัดเต็มแน่นอนครับ เลือกมอนสเตอร์ที่อยากได้ครับมอนสเตอร์ห้าดาวเนี่ยแล้วก็ได้คัมพีสิบเอ็ดปีสองร้อยมวนด้วยอ๋อซึ่งเป็นมอนสเตอร์ไก่ย่างไม่ใช่ครับ<อ>ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่5้าดาวแบบนั้นไม่ไม่ใช่ครับ<อ>ซึ่งไอ้คัมพีรครบรอบสิบเอ็ดปีเนี่ยสามารถซัมมอนมอนสเตอร์แสงมือดได้ด้วยครับอืยอซัมมอนให้นำใจเลยครับมอนตัวไหนยังไม่มีเนี่ยปีไหนไม่ได้แต่ปีนี้ต้องได้ครับโอ้ไม่ดาวน์โหลดตอนนี้จะดาวน์โหลดตอนไหนครับลิงก์ดาวโหลด ใต้คลิปเลยครับผมโอ้โหอันนี้คือไทยอินหรือว่าเรื่องย่อเกมครับจริงๆเป็นไทยอินครับเป็นไทยอินโดยโหลดข้างใต้ได้เลยใช่โหลดสามารถกดโหลดได้เลยครับแล้วก็เล่นง่ายครับเล่นง่ายมากแล้วที่พูดมาเมื่อกี้เกมซัมเมอร์วอลมันมีมอนสเตอร์ด้วยใช่ไหมโอ้ใช่ครับมีเยอะมากครับมีหมดเลยอะคนสัตว์สิ่งของปีศาจมีหมดเนโอ้โหเยอะตัวละครที่เราสุ่มมาทั้งหมดเนี่ยจะถูกเรียกว่ามอนสเตอร์ครับแล้ว อย่างคุณเนี่ยคุณก็เล่นเกมนี้ใช่ไหมครับแล้วคุณเป็นมอนไหมใช่ครับผมเป็นมอนครับคุณเป็นมอนด้วยใช่ผมเป็นมอนครับแฟนผมเป็นพระโฮมคุณเป็นมอนแฟนพะโฮมพะโฮมครับแล้วพ่อพ่อก็เป็นมอนคางหรือเปล่ามอนคางชายเป็นมอนคางอูู้คุณรู้ได้เป็นมอนค้างส่วนส่วนแมนี่พระปูที่นอนพระปูที่นอนครับใครอยากเป็นมอนก็ก็ต้องก็ต้อง ตัวต้งนิ่มๆด้วยใช่ต้องตัวนิ่มๆใช่ตัวแข้งจะไม่ได้ตัวแข้งตัวแข้งนี้ไม่ไม่ไม่เป็นมอนไม่ได้นะไเป็นมอนด้แค่เตียงใช่จะเป็นเตียงอแต่ถ้าตัวอยากเป็นมอนเนี่ยต้องนิ่มใช่ใช่อีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าอยากถามเลยคือเรื่องตอนนั้นน่าจะเป็นกระแสอยู่ที่ว่าคุณไปจับใบดําใบแดงไปเปลี่ยนทหารใช่ใช่ครับเป็นไงความรู้สึกวันนั้นโอ้โหวันที่ไปจับ ก็เราเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้ใบแดงครับเพราะว่าในนั้นมีน้อยมากเลยครับในในโหลเขาจะมีแจ้งเราเลยจํานวนคนสมัครจํานวนใบแดงที่เหลืออะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งมันจะน้อยกว่าใบแดงอยู่แล้วน้อยวันนั้น11คนจะโดนแค่คนเดียวอ๋อใช่ใช่ครับแล้วจังหวะที่เอามือจับปุ๊บขึ้นมาเขาประกาศว่าเป็นใบแดงก็ก็ล้มทั้งยืนเลยครับวันนั้นโอ้โหก็ยิ้มปีกเลยหลังจากนั้นก็ได้เข้าสู่กรมทหารใช่ครับใช่ ผมไปผัดสองครับก็จะเป็นช่วงปลายปีแล้วชุดพิซซจิครับผัดสองต้มต้มเท่าไหร่ตอนนั้นจะเป็นต้มสามครับต้มสามมีผัดสองต้มสามเพราะว่าเดี๋ยวมันมันช่จะได้คอไม่แห้งใช่ครับใช่นึ่งมีไหมมีนึ่งไหมไม่มีครับนึ่งไม่มีแล้วซ่องอ่ะซ้องมีไหมซ่องเออไม่มีนะซ้าล่ะซ้ำซ้มนี่ไม่ควรอ๋อไม่ควรแล้วแทซี่นี่สี่สี่ี่ไม่ไม่ไม่แล้วอ๋อผัก็มีแค่ นะกะต้มใช่ใช่ครับไปผัดสอง<ช>ได้อยู่หน่วยอะไรครับเอ่อเป็นตอนนั้นเป็นหน่วยลบพิเศษด้วยครับหน่วยลบพิเศษใช่ใช่คร<ด>ั<ช>วันนี้ต้องต้องบอกเลยต้องแชร์ป,ประสบการณ์นิดนึงแล้วกันหน่วยลบพิเศษนี่หนห <S 2> <S 2> เหนื่อยไหมเหนื่อยมากครับทั้งการฝึกทั้งการเตรียมตัวมันไม่ได้แค่เตรียมตัวเรื่องกายอย่างเดียวเรื่องจิตใจด้วยครับจิตใจด้วยใช่เรื่องนั้นสาคัญมากเลยครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไร ข้างหน้าเลยครับตอนนั้นมันต้องแบบว่าอดทนด้วยไหมด้วยครับด้วยหลายหลายอย่างเลยแล้ว,แล,วแล้วคืออันนี้ถามเลยเจาะลึกเข้าไปอีกหน่วยลบพิเศษนี่คือก็ต้องเชี่ยวชาญในเรื่องการลบแน่ๆถูกแน่นอนครับแน่นอนมีมีใช้อะไรบ้างครับอุปกรณ์หน่วยลบพิเศษเที่เราใช้กัน<ม>ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นผ้าชุบน้ําผ้าชุบน้ําใช่ครับเป็นผ้า<อ>ชุบน้ำผมเคยเห็นอยู่ใน,ในแบบว่าที่เขาชอบจับตัวประกันแล้วเอาผ้าแบบปิดให้มันหายใจไม่ออก มีมีผ้าชุบน้ําแต่เราไม่ได้ทําแบบนั้นไม่ได้ทําแบบนั้นใช่ครับมีผ้าชุบน้ําเอาไปทําอะไรอ่ะก็ก็จะมีเช็ดลบพวกคราบสกปรกบ้านนายอะครับอ๋อใช่ครับก็ไปเช็ดตามหน้าต่างตามเตยงนอนในใน้ลูกนายอ่ครับอ๋อใช่ครับใช้ผ้าชุบน้ําใช่ผ้าชุบน้ําแต่ว่าถ้าเอ่อเราเราไม่ได้มีแค่ผ้าอย่างเดียวสกอดใบด้วยสกอดใบด้วยอันนี้ก็จะเป็นล้างจานล้างจานใช่นี้็ลบ เหมือนกันใช่ครับเป็นลบเป็นลบคาบจักรจานอาหารมีเหมือนกันใช่ใช่ค่อนข้างที่จะพิเศษมากเลยพิเศษพิเศษครับคือไม่ได้ลบธรรมดาใช่ครับใช่บางวันเราทํางานกันถึงสี่ห้าทุ่มเลยครับโอ้สี่ห้าทุ่มเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยแสดงว่าการไปเป็นหนวยลบหนวดลบพิเศษอย่างนั้นครับก็ได้ความเชี่ยวชาญในการลบกลับมากําลังแขนนี้ผมดีมากเลยกกล้ามแขนนี่ใช่เพราะว่าเราแบบ เช็ดด้วยล้างด้วยเงี้ยทั้เช็ดทั้งล้างเลยได้ข่าวว่าคุณก็เคยเป็นดีเจออนไลน์มาก่อนใช่ครับอันนี้คือหมายถึงว่าย้อนกลับไปอีกนานมากเลยครับโหตอนนั้นน่าจะสิบเจ็ดสิบแปดครับโอ้โหคือกําลังจะถามเลยว่าเป็นดีเจทอลกเนี่ยคุณคุณทอลกมานานหรือยังน่าจะน่าจะปอหกครับตอนนั้นก็ปอหกผมก็ทอล์กแล้ครับคือคุณตั้งใจทอล์เลย ตั้งใจเลยครับผมตั้งใจเลยวันนั้นกลับมาจากโรงเรียน uh huh. เข้าห้องน้ําแล้วผมก็ทอคเลยครับคือ,อมันถือว่าเป็นเป็น,เป,นเป็นสิ่งที่ดีนะสําหรับคนที่อยากเป็นคนที่อ่ะอยากอยากอยาก,อยากกล้าแสดงออกตอยู่คนเดียวก็อ่ะอยู่คนเหมือนซ้อมอยู่คนเดียวใช่ใช่ครับใช่อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีเราต้องเริ่มจากคนเดียวก่อนใช่ไหมครับครับใช่คือมันควรที่จะฝึกด้วยตัวเองก่อนด้วยตัวเองก่อนใช่ผมทอคในห้องน้าทอคในห้องน้ําคนเดียวเหมือนฟิลเหมือนร้องเพลงในห้องน้ําอะไรอย่างเงี้ย ปีบเท่แบบนั้นก็ได้ครับถูกไหมใช่มือมือ,ม,อ,ม,อมือซ้ายผมก็จะจับขอบโอบอ่าแล้วมือขวาก็ทอ์กเริ่มทอร์กเลยครับเราควรจะเราควรจะทอ์กให้คนอื่นดูไหมตั้ง,งไม,ไม่ไม่ไม่ไม,ไม่ไม่ควรครับครั้งแรกเราควรทอ์กกับตัวเองเพราะว่าเราจะได้รู้ฟีดแบ็กไงควรควร,ควรทำด้วยตัวเองก่อนถ้าไปทําต่อนหน้าคนอื่นน่าเกลียดครับน,น,น,น่าเกลียดเฮ้ยมันเป็นน่าเกลียดได้ไงคือการที่ได้ฟีดแบ็กจากคนอื่นเราสามารถมาปรับใช้หรือว่าแบบ เอาคําแนะนํามามาปรับกับสิ่งที่เราทําได้นะเคยเคยเคยคิดจะทําเหมือนกันจะทอล์กต่อหน้าคนอื่นแต่ว่าผู้หญิงก็จะวิ่งหนีครับเพราะงั้นคนเดียวก่อนใช่ต้องแนะนําคนเดียวครั้งแรกคนเดียวก่อนใช่ครับแล้วอันนั้นคือครั้งแรกเลยอายุเท่าไหร่นะครับป๊ครับตอนนั้นน่าจะประมาณสิบกว่ากว่าแล้วก็คือหลังจากนั้นก็เริ่มทอล์กมาทอล์กยาวเลยทุกวันแมททุกวันครับบางวันสองรอบสองรอบด้วยใช่ครับ อ๋อสันเนเพราะเราเป็นคนพูด energy แบบว่าเก่งอยู่แล้วพูดบังวันพีิกได้สี่เหมือนกันสี่ทอกได้สี่รอบเลยเป็นช่วงไหนเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนก่อนนอนด้วยก่อนนอนก็ต้องทอกสําคัญมันจะหลับสบายอ๋อเหมือนเราได้ปลดปล่อยการระบายบางอย่างการทอกใช่อย่างนี้ผู้หญิงสามารถทอกได้ไหมผมไม่ได้ผู้หญิงทอกไม่ได้ไม่ได้อ่ะไม่ได้ครับผู้หญิงผมไม่เคยเห็นผู้หญิงทอกนะ เอ๊ะแต่แต่จริงๆการการทอหรือว่าการทําอย่างนี้จริงๆไม่ไม่ควรแบ่งเพศนะมันควรจะเท่าเทียมกันหมดการอย่างที่บอกไปครับว่าไม่เคยเห็นเลยเหรอไม่ไม่เคยเลยครับผมไม่เคยเห็นึงแล้วพอจะเคยเห็นผู้หญิงทอให้คนอื่นไหมเคยเห็นครับเคยเห็นบ้างเคยเห็นบ้างนะเคยเห็นบ้างอ่าอันนั้นอาจจะมีอาจจะมีบ้างใช่โอ้โอเคแล้วแล้วอย่างวันนี้ ถือถือโอกาสเลยที่คุณปรินพงมารายการเราพอจะทอล์กให้ดูสดสดได้ไหมโอ้โหทอล์กเลยครับเนี่ยในรายการเลยเพราะว่าน้องๆหนูๆที่ดูอยู่ตอนนี้จะได้เอาการทอล์กเนี่ยไปทอล์กให้พ่อแม่ดูที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยน่าจะน่าจะไม่ได้ครับแสดงคุณก็เป็นคนอินโทรเวิร์ตนะถ้าอย่างนี้ถูกไหมระดับหนึ่งด้วยครับระดับหนึ่งผมยังไม่กล้าที่จะทอล์กต่อหน้าคนอื่นแต่ถ้าอนาคตผมก็ไม่ไม่มั่นใจไม่แน่เพราะนั้น น้องๆ yup. ที like, <To> ่ดูอยู่ก็ไปฝึกกันเองละกันใช่ไหมใช่ใช่ต้องแล้วเมัอนี้ต oh ้องฝึกครับฝากผลงานนิด hmm. นึงดีกว่าว่าตอนนี้มีอะไรให้ติดตามบ้างยังไงก็ฝากด้วยกับ Summer w a r Sky Arena ครับตอนนี้คือครบรอบ11ปีแล้วกิจกรรมแจกของรางวัลเนี่ยเพียบเลยโอ้โหโหลดได้โหลดได้ครับใต้ลิงก์นี่เลยครับใต้ลิงก์นี่เลยครับแล้วก็ผลงานส่วนตัวละครับยังไงฝากช่องป็ิมพมิด้วยครับ เลยจะมีรายการออกมาเยอะครับมีคอนเทนต์เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็คือหนึ่งในนั้นที่ผมเห็นก็คือเป็นคอนเทนต์ที่ชื่อว่าเชียบเชียบครับมันพูดอย่างนี้ไหมครับใช่ครับแต่ว่าต้องเสียงสูงหน่อยยังไงครับเป็นเชียบเชียบครับต้องเสียงสูงต้องสูงครับเชียบเชียบพอได้ไหมครับได้ครับแล้วมือมือต้องอย่างนี้ด้วยมือมือต้องอย่างนี้ด้วยสําคัญคือมือแล้วมันเชียบเดียวกับ มันมีกี่เฉียบรับในรายการแบบน้ก็แล้วแต่เลยครับผมเคยสูตรก็เจ็ดเฉียงอะไเฉียบอันไหนที่มันเอดีแบบว่าหมายถึงว่าไม่ไม่ได้ดีมากมันก็จะเฉียบเดียวใช่ใช่ครับคือจะอยู่ที่ระดับความเฉียบถ้าบางถ้าแบบคิดม่าแบบบางหน่อยเบาๆเลยครับเฉียบอ๋อเฉียบเดียวถ้าแบบแรงๆก็สี่ห้าเฉียบสี่ห้าเฉียบไปได้เลยครับอ๋อเป็นแบบนี้ทีนี้เราอยากให้แบบปิมพุงคือแบบว่า มาทํารายการเฉียบในรายการเราเลยสดๆเลยคือเรามีคลิปให้ดูให้คุณปิมพงแบบเรียกชั่นเลยอันนี้เราก็คัดมาของของเราโดยเฉพาะอ๋อครับที่เราแบบไปดูมาแล้โหคือถ้าเป็นพวกพี่คือเห็นท้องแข็งแบบอยออันนี้เลยเราจะมาให้คุณปิมพงทําเชียบเฉียบได้ครับได้ครับอเราจะมีให้ดูทั้งหมดสามคลิปนะครับครับนะครับอ่า คลิปแรกครับชื่อคลิปว่าเข็นรถโครหาเข็นรนี้ใช่ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวลองเริ่มแบบทําในรายการจริงๆเลยนะครับมันต้องพูดอะไรก่อนไหมครับในรายการเราก็ก็สมมติมีเปิดรายการเปิดรายการไหนรลองเปิดเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิมพงครับเชียบเชียบตามด้วยพาร์ทแล้วก็เริ่มเข้าเลยครับลิปแรกครับชื่อว่าเข็นรถโคดรถโคดหาครับ อันนี้ก็มีคนเดียวเหรอเขเคไปไหนอะเข็ยนรถเข็ยนรถโคตรห่าเข็ยนเข็ยนเขีนรถโคตรห่าเข็ยนรถโคตรห่าครับเข็ยนรถโคตรห่า กี่เฉียบะอันนี้ได้ถึงสองเฉียบอ่านี้สองเฉียบเฉียบได้ถึงสองเฉียบเลยแค่คลิปแรกนะใช่ครับนี่ต้องบอกว่ามันค่อยๆไล่เลเวลอันนี้ถือว่าสําหรับพี่ถือว่ายังเบามากอันนี้คือเบาแล้วฮะใช่อันนี้เข็นรถโค้งฮาทว่เบามากมาถึงคลิปที่สองครับครับชื่อคลิปว่าหยิบน้ําตามมหาหยิบน้ําตามมหาใช่ครับอันนี้ครับต้องบอกว่า กาะเก้าอี้แน่นๆเลยเพราะนี้แบบหงายท้องแน่นะครับหยิบน้ําตามมาหาครับใบเฟิร์สจิงจุ้งอ๋อเป็นเอเคเอเคเฟิร์สจินจุ้งหยิบน้ำตามมาเริ่มเลยนะครับต้ลที่สองหยิบน้ำตามาฟาบอเฟิรจะมีอะไรพุ่งออกมาหยิบ หยิบน้ำหุ้ยเขาถือได้ถึงสี่ขวดเลยครับโอ้โหโอ้โหสี่ขวดเหน็บคนเดียวลงไปนั่งแล้วนอนแต่ง,งานเขาไม่ทำต่อด้วยนะน่ะปาสจ,จันนะครับอ,อันนี้ผมผมผม,ผมออกลูกอึ้งเลยฮะ,ค,ะคือเขาทนความเย็นได้ไงผมงงมากสี่ขวดนะครับ คือถ้าเป็นคนปกติได้แค่ขวดเดียวนะไม่โหสองขวดนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับสองขวดนี้ก็ฝืนแล้วคือตรงนี้น่าจะเป็นน้ําแข็งหมดแล้วเนี่ยจับใช่ครับสี่ขวดอาจจะต้องต้องอาจจะต้องดีเอ็มไปหาเพื่อได้ไปเช็คสุขภาพด้วยโอ้โหอันนี้ออกแนวแบบไม่หาแต่มันอึงครับมันอึงในความสามารถของเขาใช่ครับในการหยิบน้ำสี่ขวดออกมาตู้เย็นอันนี้ผมแอบเป็นห่วงเลยยังไงฮะเป็นห่วงคือเรื่องสุขภาพอะครับว่า ปอดเปิดจะบวมไหมอะไรเงี้ยมันอันตรายนะครับโหครานี้น่าจะเขาน่าจะเก่งมากอันนี้ถ้าอึงอย่างนี้กี่เฉียบดีอย่างนี้สี่เฉียบครับอ่ะประจัดไปครับเฉีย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 บมากสุดท้ายครับผมบอกเลยว่าอันนี้คือสุดยอดแห่งคลิป of the year ครับคลิป of the year น่าจะได้เข้าชิงปีนี้ด้วยนะครับสาขาทำมาทำมนะครับ ทำมาทำไมใช่ครับคนเดิมเลยเนียต้องบอกว่าอันนี้ชื่อคลิปว่าเมื่อกี้บอกล้าเฟิร์สเฟิร์สอาจารย์เบียคือเฟิร์สที่เป็นอาจารย์ของเบียบัฟทอปครับโอ oh, ้เป็นเป็นเป็นอีกระดับหนึ่งใช่พบกับคลิปนี้ครับคลิปสุดท้ายครับ,รบชื่อคลิปว่าลองมาดูชั้นสิแล้วจะหาจนขำตายชื่อคลิปยาวบายเฟิร์สอาจารย์เบียบัฟแก๊ก อ่าจนขำตายเขากระพริบตายังกระพิบตาได้ด้วยก็พิบตาสองทีอุ้ยพี่เขาหายใจอุ้ยเขาเหมือนจะหลับโุยเฮ้ยเขาเขาจะหลับเฮ้ยหรือเขาหลับไปแล้วนี่เขาหลับแล้วแต่เขาลืมตาฟาช่วยความสามารถโอ้ย ลองดูฉันสิแล้วคุณจะหาจนขำตายโอ้โหนี่คือเขายังแค่กระพริบตานะครับเมื่อกี้ก็อี้ผมสั่นเลยเขากระพริบตาเป็นมุกเมื่อกี้มาครับหัวไหลตุดนนี้ผมตามไม่ทันแล้วพอแล้วได้แล้วเจ๋งอย่างนี้แหละ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วจบแล้แล้วพี่จบแล้วคนสนุกเลยพี่ไม่สนุกชั่วายเลยเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะไม่คนสนุกเลย